จะเรียนรู้กันเนี่ย มันเป็นเรื่อง แนวคิดใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมเลย เดิมเนี่ยมันจะคิดถึงว่าเวลาคนเราเจ็บปวดอะไรเนี่ย จะคิดถึงเรื่องโครงสร้างอย่างเดียว โครงสร้างก็หมายถึงว่ามันมีในระบบร่างกายเรามีโครงสร้างอยู่สองระบบ คือระบบกล้ามเนื้อกับระบบกระดูกคือโครงสร้างของร่างกาย แต่แนวใหม่ที่อาจารย์คิดค้นเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ มองว่าร่างกายเนี่ย มีระบบใหญ่ๆอยู่สี่ระบบ ก็คือมีระบบสมอง มีระบบเส้นประสาท แล้วก็มีระบบ กระดูกกับระบบกล้ามเนื้อที่เป็นโครงสร้าง ฉะนั้นระบบกระดูกกับระบบกล้ามเนื้อเนี่ย เป็นโครงสร้างที่ไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้ เมื่อไหร่จะทำงานเนี่ยสมองต้องสั่งให้เขาทำงานเขาถึงทำงานได้ เอาแล้วเวลาสมองสั่งผ่านอะไรผ่านระบบเส้นประสาท สั่งผ่าน motor nerve คือระบบเส้นประสาท ที่สอดแทรกอยู่ในอณูของระบบโครงสร้างทุกอย่างเลยในระบบกล้ามเนื้อระบบกระดูกจะมีเส้นประสาทสอดแทรกอยู่ทั้งนั้น เส้นประสาทที่สอดแทรกอยู่ก็ต้องเชื่อมต่อไปที่สมอง สุดท้ายเวลาโครงสร้างจะทำงานสมองต้องสั่งให้ทำงานถึงจะทำงานได้ ถ้าสมองไม่สั่งทำงานไม่ได้ ถ้าสมองเสีย โครงสร้างเจ๊ง เข้าใจป่ะเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ
ค่ะ
อัมพฤกษ์นี่หลอดเลือดสมองแตกตีบตันทำให้ก้อนเนื้อสมองชำรุด เมื่อก้อนเนื้อสมองชำรุดไม่สามารถสั่งงานได้แขนขาก็ยังดีอยู่บางทีทำงานไม่ได้ห้อยต่องแต่งต่องแต่งขยับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นั่นคือโครงสร้างเห็นไหมมันยัง under ระบบเส้นประสาทกับสมองใช่ไหม สุดท้ายเนี่ย พอความรู้สึก เนี่ยโครงสร้างก็รับเองไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่โครงสร้างไปกระทบอะไรมาแล้วมีความรู้สึกอะไรเนี่ยต้องส่งผ่านข้อมูลผ่าน sensory nerve ขึ้นมาบอกสมอง สมองก็จะเป็นตัวแปลข้อมูลให้ว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่ในระบบโครงสร้างณจุดนั้นๆเนี่ย มันคืออะไรเช่น เจ็บ ปวด ชา ร้อนเย็นหนาวเมื่อย ใช่ไหมไอ้เนี่ยความรู้สึกพวกนี้มันคนละความรู้สึกอะซึ่งเราเข้าใจอะใช่ไหม
ค่ะ
เราเข้าใจว่ามันคนละความรู้สึกแต่ไอ้ความรู้สึกเนี้ยสมองบอกนะ ไม่ใช่โครงสร้างบอกอย่างเช่นปวดหัวเข่าอยู่เนี่ยหัวเข่าไม่ได้บอกปวดหัวเข่า สมองบอกว่านั่นเนี่ยเองบาดเจ็บอยู่ที่หัวเข่ามันเลยปวดหัวเข่า เข้าใจไหม
เข้าใจ
ฉะนั้นไอ้การบาดเจ็บตรงเนี้ยมันก็คือส่งข้อมูลผ่านตัว sensory nerve ขึ้นมาบอกสมอง เมื่อมันมาบอกสมองแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลับมาแก้ว่าเฮ้ย ถ้าไอ้ตรงหัวเข่ามันบาดเจ็บเนี่ยเราไปยุ่งกับหัวเข่าอ่ะ โอกาสที่มันจะช้ำโอกาสที่จะระบมโอกาสที่จะบวมมันก็จะมีเยอะเลย ใช่ไหมตำแหน่งที่บาดเจ็บเราเลยพยายามที่จะไม่ไปยุ่งกับตำแหน่งที่บาดเจ็บ จะต้องไปแก้ที่รากประสาทก่อน ซึ่งรากประสาทเนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างตำแหน่งที่บาดเจ็บกับสมอง ความรู้สึกมันก็จะเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของการกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อการบำบัดรักษาโรค เราก็เลยสามารถเฮ้ยเจ็บตรงไหนฉันไม่ต้องยุ่งตรงนั้นแต่ตำแหน่งที่บาดเจ็บมันหายได้ แล้วก็ไม่มีศาสตร์ไหนที่กล้าบอกว่า ไอ้โรคอย่างเงี้ยขอฉันแค่นาทีหนึ่ง2 นาทีครึ่งนาทีมันก็ดีขึ้นได้แล้วจะไม่มีนะ ไม่ว่าจะหมอแผนปัจจุบันหมอจีนหมอนวดหมออะไรก็ช่างไม่กล้าบอกหรอกแต่เรากล้าบอก เพราะเรารู้ว่าเรา แตะไอ้ให้กระตุ้นเส้นประสาทตัวนี้มันจะจูนข้อมูลให้ sensory nerve กับ motor nerve เนี่ยมันปรับ ใหม่เลย จากการถูกเบียดถูกกดอยู่มันก็จะหนีจากที่ถูกเบียดถูกกด มันเหมือนกับเวลาเรา มี reflex action แตะตะปูปุ๊บเราชักขากลับเลยใช่ไหม อันนี้เราพอเราแตะเส้นประสาทมันก็กระตุ้นกลับเหมือนกันเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้า ทำงานด้วยประจุไฟฟ้ากำลังต่ำ ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยหนีเจ็บไม่พ้นหรอกแต่ของเราก็จะมีวลีว่า เจ็บแต่จบนะ ร่างกายไอ้ตัวนี้มันเหมือนแผนที่ เปรียบเสมือนแผนที่ของร่างกายว่าไอ้ตำแหน่งไหนมันมีเส้นประสาทชุดไหนควบคุมอยู่ เช่นหัวเข่าเนี่ยมันก็จะมี L3 L3 L4 เนี่ยอยู่ในแนวที่มันควบคุมหัวเข่า หลังเข่าก็จะมี S2 ใช่ไหมก็คือไอ้พวกที่มันเขียนรหัสเขียนโค้ดเป็น C เป็น L เป็น S เนี่ยคือชื่อย่อของตัวเส้นประสาท C ก็ cervical ก็คือคอ T thoracic ก็คือหลัง L lumbar ก็คือเอว S sacrum คือก้น อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บอะไรก็ช่างที่มันเกิดในตำแหน่งพวกนี้ไม่ว่าเจ็บไม่ว่าปวดไม่ว่าชาไม่ว่าร้อนไม่ว่าเย็นไม่ว่าหนาวมันก็คืออยู่ ในตัวแนวของเส้นประสาทที่มันคุมอยู่แนวว่าอวัยวะส่วนนั้นๆ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็กระตุ้นเส้นประสาทส่วนนั้นๆที่เราก็ต้องมาดู neuroanatomy อีกทีนึงซึ่งในเอกสารจะมีให้หมดอยู่แล้วจะมีภาพของว่าไอ้เส้นประสาทชุดนี้มันอยู่ตรงไหนตำแหน่งที่มันอยู่ในร่างกายเราอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ใช่ไหมแล้วก็เวลาเราเรียนกันเนี่ยเราก็จะเรียนให้ทำ เรียนให้ทำหมายถึงว่าให้เราปฏิบัติเลยแตะเลยแตะดูถ้ามันถูกต้องมันจะต้องเป็นอย่างนั้นถูกต้องมันจะวิ่งไปทางนั้นมันจะต้องรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้มันจะได้สัมผัสด้วย ฉะนั้นเนี่ยไอศาสตร์เนี้ยสำคัญก็คือตรงที่ประสาทสัมผัส แตะแล้วให้รู้เอ้ยมันตึงมันหย่อนมันรู้สึกอะไรยังไงแค่ไหน ใช่ไหมแล้วเรามันไปตามตำแหน่งที่มันควบคุมอยู่ไหมถ้ามันไปก็คือใช่แล้วล่ะไม่ผิด ไม่ต้องไปจำคือถ้านวดกดจุดมันต้องไปจำว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วผมถามว่านวดกดจุดเนี่ย ถ้าไปจำจุดเนี่ยนะคนเรามีทั้งอ้วนมีทั้งผอมมีทั้งสูงมีทั้งต่ำมีทั้งล่ำมีทั้งเตี้ยจุดมันเท่ากันตรงไหน เข้าใจไหมมันไม่เท่ากันแต่ถ้าเป็นลักษณะความรู้สึกเนี่ยแต่โดนมันต้องอย่างนั้น ชัวร์แล้วไอ้คนนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหมเราไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งจำแต่ว่าเราต้องถาม ไปตามนั้นไหมรู้สึกหน่วงๆไปที่นั่นไหมรู้สึกอย่างนี้ไหมอะไรไหมถ้าใช่ก็คือใช่ เพราะเส้นประสาทมันเป็นพื้นที่ เราไม่ต้องให้เป๊ะตรงกับมันเป๊ะหรอกแต่ถ้าคือขอให้ทัชมันได้ให้สัมผัสมันได้มันก็จะได้ความรู้สึก พอมันได้ความรู้สึกมันก็จะส่งซินแนปเป็นประจุไฟฟ้าไป ในแนวของเส้นประสาทชุดนั้นระหว่างสมองกับตำแหน่งที่มันมีปัญหา สุดท้ายเราก็จะสร้างผลลัพธ์ออกมาที่ดีได้ พอเราปล่อยปุ๊บมันรู้สึกได้เลยว่ามันเบาขึ้นมันสบายขึ้นมันดีขึ้น โดยที่ไม่ใช่เราบอกคนไข้แต่คนไข้จะบอกเราเอง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นยังไง เราถึงกล้าบอกคนป่วยที่ เขายังไม่เคยรักษา เอ้ยอย่างเงี้ยผมขอนาทีนึงครึ่งนาที2 นาที ใช่ไหมแล้วโรคหลายโรคเนี่ย ซึ่งมัน ประหลาดมากที่คนอื่นไม่เคยคิดที่จะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยพวกไปถอนฟันแล้วกรามบวม แล้วเจ็บ แล้วต้องนั่งกินยาแก้อักเสบกินเลยอะไร แต่มาหาเราบวมๆอยู่เนี่ยก็แก้ที่คอเพราะฉันไม่ยุ่งกับที่บวมๆพอแก้ที่คอปุ๊บเขารู้สึกผ่อนคลายที่เจ็บกะ หุบปากไม่ได้หุบได้ละจากที่พูดไม่ได้พอพูดออกเนี้ย เราทำได้ถึงขั้นนั้นน่ะที่มันปวดมันเจ็บอ่ะที่รู้คือสมองกับเส้นประสาทไม่ใช่ตัวอวัยวะรู้ แล้วเราก็แก้มันอย่างเงี้ยเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะบอกว่าเจ็บตรงนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มันตึงต้องมาบี้ต้องมากดนั่งมาบีบกระดูกตรงนี้มันผิดรูปต้องมาจัดอะไรมันจริงๆการเอ็กซเรย์กระดูกอ่ะผิดรูปก็จริง แต่บางทีไม่ใช่ปัญหาของกระดูก เป็นปัญหาของระบบเส้นประสาทกับ กล้ามเนื้อ เพราะถ้าเส้นประสาทมันบล็อกตัวเมื่อไหร่มันทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งกล้ามเนื้อหุ้มกระดูกอยู่มันดึงกระดูกผิดรูปได้ ถูกไหมมันหดเกร็งไปด้านไหนมันก็ดึงกระดูกผิดรูปได้ฉะนั้นการเอ็กซเรย์เห็นรูปของกระดูกเนี่ยเหมือนกับการถ่ายรูปกระดูกเลย ถ้านั่งตัวตรงถ่ายรูปมามันก็ตรงถ้านั่งตัวเอียงถ่ายรูปมามันก็เอียง ใช่ไหม แต่การเอ็กซเรย์เนี่ยเป็นผลดีตรงที่ว่าถ้ามันแตกมันหัก ไอ้อย่างเงี้ย เราก็รู้ว่ามันมีปัญหาจากโครงสร้างถ้ามันแตกถ้ามันหักก็ต้องทำโครงสร้างให้มันดีก่อน เมื่อโครงสร้างมันดีแล้วเราค่อยกลับมาดูมันเหลืออาการอะไรอยู่ อาการที่เหลืออยู่ก็คือนี่แหละเป็นเส้นประสาทนี่แหละ เป็นเส้นประสาทกับสมองนี่แหละที่เราจะแก้ สุดท้ายเราก็จะปิดจ็อบได้ ปิดจ็อบได้ดีกว่าในส่วนอื่นๆ เพราะคนอื่นไปแก้กล้ามเนื้อแก้กระดูกก็ยังปิดจ็อบไม่ได้ถ้าระบบเส้นประสาทไม่ได้แก้ เนาะ โอเค จากนี้ไปเราก็จะเริ่มเรื่องพื้นฐานของการปรับโครงสร้างก่อนเนาะ การปรับโครงสร้างร่างกายเนี่ย มันก็ คือก็เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องทำอะไรรุนแรงไม่ต้องนวดรุนแรงแค่หมุนนิ้วหมุนอะไรไปตามระบบของที่เส้นประสาทมันเชื่อมโยงกับสมอง แล้วทุกๆสิ่งทุกอย่างก็จะคลายตัวได้อะไรได้ เอาอย่างนี้ก่อนอื่นที่จะไปเข้าเรื่องปรับโครงสร้างมีใครมีวัตถุดิบอยู่บ้าง ปวดอะไรตรงนี้
ค่ะตรงนี้บางทีมันก็เหมือนแป๊บๆอะไรตรง
อ่ะ โอเคตรงเนี้ยถ้าเราดูจากตรงอยู่จาก
เนี้ยค่ะ
dermatome เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่ะอย่างเงี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันควบคุมโดย C3 กับ C4 C3 C4 คือเส้นประสาทคอ C3 กับ C4 นะตรงเนี้ย
หลัง
พอเราแก้เส้นประสาทคอ C3 C4 แล้วถ้าเป็น neuroanatomy เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่เดี๋ยวตอนช่วงอาจจะช่วงบ่ายเนาะเราจะมีให้เราแปะกันดู เพื่อจะให้รู้ว่าเฮ้ยเราแปะถูกไหมตำแหน่งเนี้ย อันนั้น ถ้าหมอชำนาญแล้วหมอก็จะใช้วิธีนี้วัด ไอ้นี่มัน C5 C4 จะขึ้นมานี่ C3 ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกลางแนวเดินของกลาง
ดูในนี้ก็ได้ครับ
อืม ดูในกล้องไปก่อน
หายใจเข้าหายใจเข้าหันมาเลยหันมาหันมาหันตามมา
อืม
หายใจออกหันไป หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เราก็จะไล่เส้น C3 กับ C4 ไม่ต้องไปทำที่อื่น แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความชำนาญมากๆเราก็จะรู้ ความตึงความหย่อนอะไรตรงเนี้ยพอเราไล่ไปสักพักมันรู้สึกผ่อนละแล้วก็ผ่อนไปเลยC5 ไม่เท่าไหร่อ้าวลองยกแขน เบาไหม หันข้อยก ลงขึ้นไหม
ลงขึ้น
พอเรากระตุ้นเส้นประสาทที่คนปวดหัวหรือคนเป็นไมเกรนคนเป็นอะไรเงี้ยเราสามารถรักษาด้วยหนึ่งสมองสองมือของเราเนี่ยได้ แต่ว่าคนที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนสมองอื่นๆไม่ค่อยสดชื่น
ใช่
นะเดี๋ยวเราจะทำให้สดชื่น
เดี๋ยวจะมีวิดีโออัด ไว้ในกลุ่มให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ มองไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวอัดไว้ให้
ตรงนี้เขาเรียกเส้นประสาทคอตโล แล้วตัวนี้ก็เป็น pituitary ต่อมใต้สมอง ด้านหลังนี่เรียกเป็น oculomotor มี cranial nerve อยู่ด้วย รู้สึก
โล่งมาก
<laughs> ตัวเบา
จากที่หนูมึนแบบมึนหัวมากเลยค่ะ
ความรู้สึกมันจะบอกเราเลย
ปวดมากเลย
ใช่ไหม
คือถ้านวดหัวแบบนวดหัวมันนวดแผนไทยธรรมดามันไม่โล่งใช่ค่ะ
ไม่เหมือน ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อย่างนี้โปร่งแล้วกันเพราะว่าถ้าอดนอนมามันก็จะไม่โล่งมันก็จะ
ถูกต้องครับ
รู้สึกอะไร
<laughs> ตอบแทนหมด
หลับตา
ตรงนี้เจ็บ
แล้วสุดท้ายก็จะรู้ว่าที่แตะมันทำไมถึงต้องเจ็บเพราะมันแตะโดนเส้นประสาทยังไงก็เจ็บแต่เจ็บแล้วจบ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ เฮ้เอาวลีนี้ไปใช้
ใช่
เจ็บแต่จบ
ไม่ลองไม่รู้ต้องลองดู
ใช่ค่ะ
ใช้ทุกนิ้วนะ ทุกนิ้วไม่ใช่นิ้วเดียว <laughs> ทุกนิ้ว
ถ้าด้านซ้ายไม่มีกำลังจะทำไงดีครับอาจจะกดไม่โดน
ฝึกไปเรื่อยๆ คือเราไม่ให้สมองสั่งมันก็จะไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับไอ้นี่แต่ถ้าสั่งมันบ่อยๆอะไรบ่อยๆมันก็มีแรงมีกำลังเอง เพราะว่าทุกอย่างมัน under สมอง ใช่ไหมเหมือนกับแขนซ้ายกับแขนขวาถ้าเราใช้ถนัดแขนขวาเราใช้งานด้วยแขนขวาเรื่อยๆแขนขวามันก็จะใหญ่กว่าแขนซ้าย
ใช่
แต่ถ้าเราใช้ทั้งสองแขนพอๆกันแล้วสั่งมันใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะ balance มันเอง อย่างคนเป็นอัมพฤกษ์อะสมองชำรุดแต่คุณไม่ยอมใช้งานเลยให้คุณคนอื่นมาชักเขย่อเมื่อไหร่คุณจะฟื้น รู้สึกยังไง
เบาไหม
เบาค่ะ
ใช่ไหมจากก่อนหน้าเราอื่นๆน่ะพอเรากระตุ้นเสร็จเราเฟรชขึ้นน่ะ
น้ำหนักลงไหม เบาแล้วต้องลง อีกแล้ว มาดูข้างหลัง
แล้วถ้าเราไปย่อตัวลุกขึ้นลุกลงบ่อยๆอ่ะ มันจะมีโอกาสที่จะพลิก
ย่อเรื่องของอะไรเงี้ย
มันมีโอกาสจะพลิกออกไปอีกได้ เดี๋ยวดูด้วยว่ามันเข้าที่ยังถ้าไม่เข้าที่ก็ดึงให้มันเข้าที่ ตรงนี้ถ้าถูกอันตรายอย่างนี้นะ ยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30อ่ะลุกยืน
ได้ ไฟช็อตไหม
ผ่อนไหม ผ่อนขึ้นเลยนะ
เข้าไหม
ของเขาดีกว่าเก่าเมื่อตอนแรกอะไรนี้แต่นี่มีอยู่นิดเดียวไม่เยอะ
ปลายยาวใช่ไหมครับ
เห็นปลายเท้าไหม
นิดนึงครับ
นิดนึง
ไม่มากนะ
เดี๋ยวช่วยพี่ถ่ายนิดนึงนะ จับอย่างนี้
ช่วยจับใช่ไหม
ไม่เก่งปล่อยไปเลย
มองไม่
เอากันเลยนะ เห็นป่ะ
ปลายขาข้างนั้นเข้า
เพื่อปรับข้างนี้นิดนึงเดี๋ยวขอดูข้างนี้หน่อย
อืม อืม นี่ดังกระดูกหรือดังอะไร นึกว่าดังกระดูก
ดังกระดูกมันจะลั่นอย่างนี้
เสียวเลย
นะ อ่ะลุกขึ้นมาดูซิ
ดีขึ้นไหม อืม ดีขึ้นแล้วลุกไว
สบายขึ้นเนาะ สบายขึ้น มาได้ยินเสียงไหมที่ ชี้นิ้วชี้เราดูจากนี่ก็คือ C6
อืมสี่
เห็นไหม นิ้วชี้คือ C6 พื้นที่เนี่ยก็คือแนวเนี้ย
ครับ
C6 อ่ะเราก็แก้ที่ C6 ที่คอ
หลังมือ
เราไม่ยุ่งมัน
สี่หกอืม
หายใจเข้า ออก เข้า ออก เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะอ้าวขยับนิ้วดู
อาจารย์จะลืมอาจารย์จะ
อืม
เบาไหม
อยู่ตรงนี้
เบา
อ่ะ
ไม่ปวดตรงนี้แล้ว
อาจารย์
เออ
ที่
เนี่ย มันน่าทึ่งไหมล่ะถ้าเราทำได้กันอย่างนี้มันไม่ต้องกลัวหรอก
อาจารย์ลืมสายไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวถ้า ไม่ต้องเอาที่ปัดน้ำฝนไปปัดแบบนั้นนะมัวตลอด
พอเห็นแบงค์ปุ๊บตาสว่างเลย
อืม
ไอ้มัวตอนที่ไม่เห็นตังค์นะ อ๋อพอเห็นตังค์จะมาที่ตาสว่าง
โล่งเลยถ้ากดหัวเนี่ยโล่ง
สุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่ skill ฝึกบ่อยๆทำบ่อย
เขาเอาลงกลุ่มไหมอ่ะ
อะไรนะ
ๆนะ
ถ่ายวิดีโอลงกลุ่มไหม
ดูแล้วจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อัลบั้มใช่ไหม
ประโยชน์แต่ถ้าดูแล้วทำเดี๋ยว
ใช่ครับ
เราไม่ถ่ายเดี๋ยว
ดีขึ้นเดี๋ยวมันจะ มีความ
จะ
อือฮึ
ชำนาญมากขึ้นเดี๋ยวมันก็
ได้ไม่ต้องเกะกะเขา
ได้เลยครับ
เก่งเอง เพราะว่าเราทำโดยหลักวิชาการอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกลัวหรอกว่ามันจะมีปัญหา เวลาหมอไปติดต่อราชการจะได้เปรียบ จากเดิมบางทีเขาไปไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรพอเราไปกระตุ้นให้ทำให้คนนู้นหายคนนี้หายบอกต่อกันไปคราวนี้ take care เราดีเราไปยื่นภาษีนี่ไม่ต้องไปยื่นเองเดี๋ยวเขาไปยื่นให้เถอะ
แซงคิวให้เลย อืม อืม เบาขึ้นไหม
ใส่3 4 4
ครับ
นะ C3 C4 แล้วก็ยิ่งกว่า C3 C4 หายใจออกหายใจเข้า เข้า
ขยับ
ขยับ เบาไหมอ้าวยกแขนดู ลงกว่าข้างนู้น ถ้าลงไปถึงตรงนั้น
ดีนะ
เก่า5ใหม่5
ไหนใหม่อ่ะ
นั่นแหละใหม่ๆเนี่ยคือดูนี่ดูรู้ดูหน้าตาก็รู้
คือ อย่างนี้จะมองไม่ถนัดแล้ว
เนี่ยถ้าหน้าตาอ่อนๆอย่างเงี้ยใหม่ทั้งนั้นแหละ
รุ่นที่รามไหมคะ
ไม่ค่ะ
หน้าเหมือนอยู่รามเลยนะพ่อรุ่นอะไรนั่น
รุ่น14ชื่อ
เริ่มผ่านค่ะแต่บ้านอยู่หน้าแล้ว
ชื่ออะไรนะชื่อทิตาอะไรนะหน้าคล้ายเลย
เออ
พี่คิมไม่มา
อยู่สมุย
เบาเลยใช่ไหมเบาเลยใช่ไหม
ครับ
นั่นน่ะ
อ๋อถ้าจะโพสนี่เขาจะอยู่
สูงกว่านี้
ใช่สูงกว่า
ไม่ออกนึกภาพไม่ออก
สูงกว่าอาจารย์ก็เลื่อนดิ
ไม่ใช่ เขาบอกว่าถึงไหม ไม่ถึงเราก็ขยับ
อันนี้ที่ไหน
ตระกูลนี้เป็นลูกศิษย์ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
เหลือลูกสาวคนครับ
อาจารย์รู้สึกแล้วบอกนะครับ
สวยดีนะ
หมุน
ลูกสาวนี่ปวดหลังบ่อย
ทำเพจ
จะหมุนก่อน
สุขภาพ
ใช่
ไปทำโบชัว
ก่อนหมุนก็วอร์มเขาก่อนมา
พี่เจงช่วยน้องเขาดูหน่อย
หมุนล็อกขา ขาล็อกขาเอง
สวย
ใช่ครับ
ไปครับวอร์ม
ที่ว่ามาเรียนสอนนานๆอาจารย์ไป
ได้ ไว้ข้างตัวได้เลยครับตังลูกนะครับ
เยอะมาก
ฐานะไม่ค่อยดี
มีน้อยก็เลย
เวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็แก้ได้ดีกว่าหมอแผนปัจจุบัน
ใช้ไมเกรนใช้ท่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
นี่เลยแหละรักษาไมเกรน
แต่ทรมานนะไมเกรนตรงนี้
ไม่แป๊บเดียวมันก็หาย เจ็บแป๊บเดียวแต่เจ็บแล้วจบอ่ะ
โอ้วันนี้เจ็บข้างหน้า
เออไปด้วย
โอ้โหขอบคุณครับ
โล่งไหม
เบาเลยละ
โล่งเลยคิด